สวัสดีครับ ฟรีจากช่อง Fee First นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงเพลงใน iPhone โดยผ่านโปรแกรม iTune สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone iPod หรือว่า iPad แนะนำให้ลงเพลงด้วยตัวเองดีที่สุด เราจะได้เลือกเพลง ลบหรือว่าเพิ่มเพลงได้ตลอด โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ วิธีการทำให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม iTune ถ้ายังไม่มีเพลงให้ทำการเพิ่มเพลงใน iTune ก่อนนะครับ จากนั้นทำการเสียบสายชาร์จ iPhone เพื่อเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับคอมพิวเตอร์ รอสักครู่ เมื่อตัว iPhone แสดงใน iTune ให้เราคลิกที่ไอคอนรูป iPhone ตามคลิป จะเข้ามาสู่ในหน้า Summary นะครับ หรือว่าหน้าสรุป ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าเชื่อมข้อมูล รอ iPhone ทำการเชื่อมข้อมูลกับ iTune สักครู่ จากนั้นให้เราสกอร์ลงมานะครับ ในหมวดหมู่ตัวเลือก ให้เพื่อนๆขีดถูกในช่องเชื่อมข้อมูลโดยอัตโนมัติ แล้วก็ช่องจัดการเพลงและวิดีโอด้วยตัวเองตามคลิปนะครับ แล้วคลิกที่คำว่าเสร็จสิ้น ทีนี้ให้เพื่อนๆดูตามตัวชี้เมาส์ ข้อมูลที่อยู่ส่วนคลังนะครับ จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในโปรแกรม iTune ส่วนข้อมูลใน iPhone จะอยู่ในส่วนของอุปกรณ์ สังเกตได้ว่าตอนนี้ใน iPhone ยังไม่มีเพลงนะครับ วิธีการใส่เพลงใน iPhone ให้เพื่อนๆคลิกเพลงใน iTune จากนั้นทำการเลือกเพลง คลิกค้างแล้วก็ลากใส่ในส่วนของ iPhone ได้เลย ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีเพลงถูกเพิ่มเข้ามาใน iPhone ของเราแล้วนะครับ เราสามารถเลือกเพิ่มได้ทีละเพลง หรือว่าเลือกเพิ่มหลาย ๆ เพลง ถ้าต้องการเลือกหลาย ๆ เพลง ให้กดปุ่ม Ctrl ค้าง แล้วคลิกเลือกเพลงนะครับ เพลงที่ถูกเลือกจะเป็นแถบสีฟ้า คลิกค้างแล้วก็ลากใส่ในตัว iPhone ได้เลยนะครับวิธีการลบเพลงใน iPhone เราสามารถลบได้โดยตรงจากตัว iPhone หรือถ้าต้องการลบผ่าน iTunes ให้คลิกที่เพลงในส่วนของ iPhone นะครับ คลิกเลือกเพลงที่ต้องการลบ คลิกขวาเลือกลบออกจากคลัง แล้วกดลบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ติดปัญหายังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ